สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในรายวิชาศิลปศึกษา ทช 31003 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ในเรื่องการอธิบายคุณค่าของความซาบซึ้ง ความรัก และความหวงแหนทางวัฒนธรรมประเพณี ของโบราณสถานโบราณวัตถุของสากลทั่วโลก
วันนี้เรารู้ถึงเนื้อหาเกี่ยวกับหัวใจสำคัญของการดำรงอยู่ของมนุษย์ นั่นคือความสำคัญ ความดี และความงามของวัฒนธรรมและประเพณี ซึ่งเป็นสิ่งที่หล่อหลอมเราให้เป็นเราในวันนี้
เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ความหมายของวัฒนธรรมและประเพณี เรามาเริ่มต้นด้วยการนิยามคำว่า วัฒนธรรม และประเพณีกันค่ะ วัฒนธรรมคือภาพรวมของวิถีชีวิต ที่แสดงออกถึงตัวตนของกลุ่มคน ส่วนประเพณี คือกิจกรรมที่ปฏิบัติสืบทอดมา ซึ่งเป็นสิ่งยืนยันอัตลักษณ์ และความผูกพันของชุมชนอย่างชัดเจน
วัฒนธรรมและประเพณีมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง คือการสร้างอัตลักษณ์และความภาคภูมิใจให้แก่สมาชิกในชุมชน ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเป็นส่วนหนึ่งและมีคุณค่า นอกจากนี้ยังทำหน้าที่หล่อหลอมสังคม สร้างบรรทัดฐานที่นำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและสามัคคี
ความสำคัญลำดับถัดมา คือการสืบทอดภูมิปัญญาอันล้ำค่า จากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน วัฒนธรรมยังเป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนา ที่เปิดโอกาสให้เราเข้าใจโลก และปรับตัวได้ดียิ่งขึ้น ที่สำคัญคือยังเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาสัมผัสความงามเหล่านี้ เมื่อพิจารณาถึงความดีของวัฒนธรรมและประเพณี เราจะพบว่ามันส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม พื้นฐานที่ดีงาม เช่น ความกตัญญูและความเมตตา อีกทั้งยังสร้างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในสังคม สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และที่สำคัญคือบำรุงจิตใจให้ผ่อนใส ผ่านพิธีกรรมและการเฉลิมฉลองต่างๆ
หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมและประเพณีแล้ว เราจะเข้าสู่โลกของงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือ
ความสวยงามของจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์วิหาร และพระราชวังยุคสมัยต่างๆ ทั่วโลก
จิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งหมายถึงภาพวาดขนาดใหญ่ที่ประดับบนผนังและเพดานต่างๆ ความสำคัญของมันคือเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ ศาสนา และศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราวของอารยธรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดี
จิตรกรรมฝาผนังนั้นมีประเภทและเทคนิคที่หลากหลาย ศิลปินในแต่ละยุคสมัยได้คิดค้นวิธีการต่างๆ เช่น
ประเภทและเทคนิคของจิตรกรรมฝาผนัง 1. เฟรสโก การวาดลงบนปูนปลาสเตอร์ที่ยังเปียกอยู่ สีจะซึมเข้าไปในเนื้อปูนทำให้ทนทาน 2. ซีโค การวาดลงบนปูนแห้ง 3. จิตรกรรมปูนเปลือย หรือสกราฟิโต การขูดชั้นปูนออก เผยให้เห็นสีข้างล่าง 4. โมเสก การนำชิ้นส่วนเล็กๆ เช่น กระเบื้อง แก้ว หิน มาจัดเรียงเป็นภาพ
มาประกอบกัน ซึ่งแต่ละเทคนิคล้วนสร้างความงดงามที่แตกต่างกันออกไป เราจะย้อนเวลากลับไปสู่จิตรกรรมฝาผนังยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นหลักฐานเก่าแก่ที่สุดของการสร้างสรรค์งานศิลปะของมนุษย์ ตัวอย่างเช่น ภาพวาดในถ้ำลัสโกสของฝรั่งเศส และถ้ำอัลตามิราของสเปน ซึ่งเป็นภาพสัตว์ที่แสดงถึงความเชื่อและการดำรงชีวิตในยุคนั้น ความงามของมันคือความดิบ ความมีชีวิตชีวา และการสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ
แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ